ต้มยำทำครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำต้มส้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ สำหรับต้นปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนที่ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากการหั่นข่า ตะไคร้ ฉีกใบมะกรูด ใส่พริกแห้ง ใส่หอมแดงทุบ ใส่กระเทียมทุบ หลังจากนั้นเราก็จะทำการคั่วเลยค่ะ ผัดไปเลยนะคะ ผัดให้ตัวสมุนไพรของเราส่งกลิ่นหอมไปเลยนะคะ คั่วไปเลยค่ะ คั่วให้หอม หลังจากนั้นเราก็พักไว้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราทำแกงกันเลยนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่สมุนไพรที่เราคั่วไว้ลงไปในหม้อเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่ปลานิลที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ปลาแล้วปิดฝาหม้อทิ้งไว้ 5 นาทีเลยนะคะ อย่าคนปลานะคะ เพราะจะทำให้ปลาของเราคาวค่ะ ทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาปรุงรสกันค่ะ เราจะเริ่มต้นที่การใส่เกลือนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพื่อจะให้น้ำแกงของเรากลมกล่อมนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ ใบมะขามอ่อนของเราจะใส่2รอบนะคะ สำหรับรอบแรกเราใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกดใบมะขามให้น้ำท่วมค่ะ เราจะดึงความเปรี้ยวจากใบมะขามนะคะ เคี่ยวให้ได้ความเปรี้ยวออกมานะคะ ดึงความเปรี้ยวออกมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใส่ใบมะขามในรอบที่2แล้วค่ะ ใส่ใบแมงลักค่ะ สำหรับบางท่านอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ทางคุณยายของดิฉันชอบใส่ใบแมงลักค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกดใบแมงลักให้สลดความร้อนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับต้มส้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อน เตรียมถ้วยชามสำหรับตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ต้มส้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อน พร้อมตั้งโต๊ะแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปหัดทำกันนะคะ ขั้นตอนมีไม่มากนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ